ขนมโตเกียว เดี๋ยวซื้อมาฝากนะคะ เอมี่
การเดินทางมาที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ เป็นการตั้งเป้าหมายร่วมกันค่ะ เพราะการตั้งเป้าหมายในครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ศักยภาพของคนทุกๆคนในการที่ทำ Go Freedom ร่วมกับน้องค่ะ น้องได้ตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันใน ในการตั้งในครั้งนี้นะคะ น้องได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่า หากคุณทำยอดขายได้ ห้าแสน บาท ภายในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเท่านั้น คุณจะสามารถได้มาเที่ยวญี่ปุ่นกับเราในทริปนี้ฟรี พร้อม Pocket Money หนึ่งหมื่น บาท และรับผลิตภัณฑ์แบรนด์ Pro Nong อีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
วันนี้เรามาทริป ญี่ปุ่น กับโปน้องนะคะ ทริปนี้มากันทั้งหมด ยี่สิบ กว่าคน ก็ออกจาก สนามบินสุวรรณภูมิตั้งแต่ แปดโมง ก็มาสนุกสนาน กับพี่น้องชาวโกฟรีดอมกับโปน้องกันนะคะ
ค่ะวันนี้สมาชิก
สวัสดีค่ะ
Go Freedom ยี่สิบหก คนเดินทางมาถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะค่ะเพียงแค่เราทำยอด ห้าแสน บาท ภายในกี่วันคะ
แค่ ร้อยยี่สิบ วันเท่านั้นค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สี่ เดือนเท่านั้นเองค่ะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ค่ะ ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นสิคะ
ค่ะและพรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ
มาติดตามมาติดตามชมกันเรายังไม่บอกค่ะ
ไปไหนคะ
พรุ่งนี้เรามารู้กันนะคะ
ค่ะ
แล้วตามเราไปนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะติดตามนะคะ
ค่ะเช้านี้นะคะเราอยู่ที่นาริตะกันค่ะ เรากำลังเตรียมตัวกันนะคะ ไปที่ ภูเขาไฟฟูจิกันค่ะ ซึ่งใช้เวลา สองชั่วโมงครึ่งในการเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเดินทางกันแล้วค่ะ เฮ
เอ โอ้ยโยโกไซมาโอซา
เฮ้ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ทานข้าวกลางวันแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะติดกับทะเลสาบเลยนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะดูบรรยากาศทะเลสาบนะคะ เราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศร้านอาหารเป็นยังไงบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
Oh yeah.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมาทานอาหารญี่ปุ่นเป็นเซตกันนะคะ ซึ่งมาดูกันค่ะว่าอาหารที่เรากำลังจะทานนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เปิดมาทีละอย่างกันเลยนะคะอ่าโอ้โหนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ ซึ่งอยู่ในน้ำซุปของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเส้นอูด้งค่ะ อูด้งซึ่งคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะคะ แต่ว่าจะเส้นหนาแล้วก็ใหญ่กว่า ที่สำคัญเลยก็คือจะมีน้ำซุปที่ค่อนข้างหอมอร่อยมากๆเลยนะคะอ่าต่อมาเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอดนะคะ ซึ่งบ้านเราก็คงจะเรียกไก่ทอดคาราเกะนะคะ ซึ่งจะมีรสชาติที่เหมือนกับปรุงเรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้ค่ะอ่าและที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ความอร่อยอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นบางที่ปรุงรสแต่ว่าบางที่ไม่ปรุงรสแต่ว่าเชื่อว่าอันนี้ไม่ได้ปรุงรสแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่ารสชาติความอร่อยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วก็ลองไปดูนะคะว่าตัวแทนจำหน่ายวันนี้ที่มานะคะ ที่พิชิตรางวัลได้เรียบร้อยเนี่ยเขาจะริมลองรสชาติของอาหารญี่ปุ่นวันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ
อันนี้เราพริกนรกมาจากเมืองไทยอ่ะขอเผ็ดๆนิดนะคะ ยังไงเราก็คนไทยอ่ะต้องมีเผ็ดหน่อยค่ะ
น้ำพริกนรกคุณแจ๋วค่ะ
อร่อยอร่อย ก็มาผสมผสานกันไทยกับญี่ปุ่นอร่อยมาก
ตากล้องทานหรือยังคะเชิญค่ะมาทานด้วยกันค่ะ อุด้งอร่อยนะคะ
ด้านหลังของน้องนะคะ ก็เป็นทะเลสาบคาวากุจิโกะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจของคนญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวนะคะ จะเห็นได้ค่ะว่าตอนนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นักท่องเที่ยวค่ะกำลังจะลงเรือนะคะ เพื่อไปล่องเรือดูความงามของทะเลสาบนี้กันค่ะพี่ก้าครับพี่ก้าชอบอะไรบ้างครับตอนนี้
ชอบไปฟันครับ
อ๋ออยากนั่งไหมครับอ่า
ทุกคนนะคะที่มาที่นี่ขอบอกเลยว่ามีความสุขมากนะคะ ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวไม่สนใจใคร ไม่เอาอะไรกันเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวปลาไม่กินนะคะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันอย่างเดียวเลยค่ะ สนุกมากเลยสุดยอดสุดยอด
ที่ฮอกแถบนี้นะฮะแถบฮอนชูเนี่ยยางรถเนี่ยเขาไม่เหมือนกับที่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 ฮอกไกโดฮอกไกโดนี่หน้านี้เขาเปลี่ยนหมดเลยนะฮะยางรถเราสามารถวิ่งบนหิมะได้เลยโดยที่ไม่ลื่นนะฮะ
ตอนนี้นะคะรถกำลังวิ่งขึ้นบนภูเขาไฟฟูจินะคะซึ่งเรากำลังอยู่บนชั้นสองหรือชั้นสามของภูเขาไฟฟูจิกันเลยนะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถจอดรถได้ที่ชั้นสี่หรือชั้นห้าเพื่อชมความงามของภูเขาไฟฟูจิกันค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าทุกๆคนค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยกับการได้เห็นหิมะนะคะทั้งสองข้างทางค่ะ เป็นบรรยากาศที่รู้สึกได้นะคะว่า ความสวยงามกำลังใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภูเขาไฟฟูจิเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปชมความงามค่ะว่าเจ้าหญิงขี้อายของเมืองญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไรกันค่ะเชิญมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่จุดชมวิวนะคะของภูเขาไฟฟูจิค่ะซึ่งตอนนี้นะคะมีนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ประเทศไทยนะคะหลายคันรถเลยค่ะมาชมดูความงามของภูเขาไฟฟูจิของเราค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าก็จะมีหิมะนะคะหิมะเป็นๆแล้วค่ะหิมะเป็นๆ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้นสี่ค่ะอาปะกุ้งคะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เราได้มาเห็นเจ้าหญิงขี้อายของญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะป้ากุ้งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะไม่ผิดหวังค่ะ ทีแรกคิดว่าหิมะจะละลายนะคะ แต่ที่ไหนได้ยังมีร่องรอยให้อยู่ให้เห็นนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ตั้งแต่มาอากาศเปิดค่ะ
ฟ้าเปิดค่ะซึ่งไกด์นะคะคุณเจริญบอกกับเราค่ะว่าหลายทริปมากๆเลยหลายคนค่ะที่เขามาส่วนใหญ่จะค่อนข้างไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็บางคนบางคันขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้เลยเนื่องจากว่าหิมะนะคะจะค่อนข้างเต็มเกลื่อนถนนอาจจะลื่นได้แต่วันนี้ค่ะเราโชคดีเรามีความโชคดีตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เรามานะคะฟ้าเปิดเรามองเห็น ภูเขาไฟฟูจิตั้งแต่เรายังไม่ถึงที่นี่เลยค่ะอ่าเห็นไหมคะนี่คือหิมะ <laughs> นี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของผู้พิชิตฝันค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ห้าแสน บาท เขาได้รับรางวัลกับคนทำจริงนะคะ ซึ่งเป็นรางวัลในการมาเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ทำให้เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าหากคุณลงมือทำจริง คุณได้พิชิตในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนค่ะ เย้ เย้ ซึ่งตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่าตัวแทนจำหน่ายทั้ง ยี่สิบหก ท่านมีความตื่นเต้น มีความรู้สึกดีใจ และมีความรู้สึก รู้สึกได้ถึงความสุดยอดของชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะน้องก็รู้สึกดีใจ ในชีวิตมากๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้ทำให้คน ยี่สิบหก คนได้อยู่ในบรรยากาศของบรรยากาศที่ดีที่สุดของโลกค่ะ ภูเขาไฟฟูจิแห่งประเทศญี่ปุ่น อยากจะมาอยู่ที่นี่ค่ะ และวันนี้ค่ะ น้องก็มีโอกาสเป็นคนคนหนึ่งที่ได้ทำให้ฝันของทุกๆคนเป็นจริง ทำให้คนทุกคนได้มาพิชิตฝัน และทำให้เขาได้รู้ว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่สุดยอดเช่นเดียวกันค่ะ เย้ โปรน้อง ยิ่งใช้ยิ่งสวย ยิ่งขายยิ่งรวย เย้ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสกันนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนะคะ แต่ละคนถ้ามีความเชื่อมากพอว่าน้ำแห่งนี้สามารถที่จะรักษาโรคได้ หรือทำให้สุขภาพแข็งแรงได้ สามารถนำขวดน้ำเปล่านะคะ มารองรับน้ำได้ที่ตรงบริเวณตรงหัวน้ำพุที่เป็นมังกรได้เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่ถือได้ว่าชาวญี่ปุ่นภูมิใจนำเสนอนะคะ เนื่องจากว่าเป็นน้ำใสมากๆเลยนะคะ มองเห็นตัวปลามองเห็นสาหร่าย หรือมองเห็นแม้กระทั่งต้นไม้ที่โผล่ขึ้นมาจากในน้ำเลยนะคะ ความงามแม้ว่าจะมีสิ่งใดบดบังไว้ แต่คุณค่าของความงามก็ยังคงอยู่เสมอ ก็เหมือนกับความดีละค่ะ ไม่ว่าจะมีสิ่งใดมาทำร้าย หรือมีสิ่งใดมาทำลาย แต่ความดีนั้นก็ยังเป็นความดีอยู่คงที่ตลอดเวลาค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของหมู่บ้านน้ำใส ที่ใครๆก็กล่าวขานกันว่าน้ำแห่งนี้เป็นน้ำที่สามารถรักษาโรค ใครที่ทานแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เพราะน้ำที่นี่ค่ะใสเย็นแล้วก็รู้สึกได้ค่ะว่าเป็นน้ำที่มีโมเลกุลที่เล็กมากๆเลยนะคะ พอดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นแล้วรู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะไอศกรีมชาเขียวค่ะ ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ต้องลองค่ะ เพราะว่านี่เขาเรียกว่าเป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ของหมู่บ้านน้ำใสค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ นี่
พันชาเขียวเลยไหมคะโป
อร่อยมากค่ะ
เหรอคะ ญี่ปุ่นจริงๆค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้ของฝากนะคะจากเจแปน เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีเครื่องรางของขลังของประเทศญี่ปุ่น ที่ดังก็คือแมวกวักนะคะ เยอะมาก ยังไม่พอนะคะเนี่ยช็อปอีก คนน้องให้ pocket money มาช็อปเยอะมากค่ะ
ถั่วแดงใหญ่มาก อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ถั่วแดงยักษ์ เม็ดใหญ่มากค่ะ <laughs> เต็มปากเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ชุดยูกะตะนะคะ เพื่อที่ไปทานอาหารเย็นพร้อมๆกับตัวแทนจำหน่ายที่พิชิตรางวัลในวันนี้นะคะ ซึ่งอาหารเย็นในวันนี้นะคะก็คือขาปูยักษ์อลาสก้าเลยค่ะ ยังไงเราก็ไปลองดูกันค่ะว่าอาหารเย็นมื้อนี้นะคะ จะทำให้ทุกๆคนนะคะ ตื่นตาตื่นใจได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไป ใหญ่จริงใหญ่จังนะคะขาปูยักษ์อลาสก้านะคะซึ่งเป็นเมนูเด็ดสำหรับเราในตอนเย็นวันนี้นะคะนี่ก็คือเป็นการตอบแทนทีม Go Freedom ของเราค่ะลองไปดูนะคะว่าแต่ละคนนะคะกำลังถึงรสถึงชาติของขาปูยักษ์เป็นแบบไหนกันบ้างลองไปแวะดูกันเลยค่ะเฮ้
แกะเสร็จแล้วค่ะ เนื้อปูแน่นมากค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราทานขาปูยักษ์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะได้เวลาของการเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ค่ะก็คือการเข้าไปสู่การล้างพิษร่างกายนะคะเราจะพากันนะคะไปลงออนเซ็นใช่หรือไม่คะ พร้อมหรือยังคะ ใครจะถอดก่อนเพื่อนคะ ค่ะวันนี้นะคะเราขอตัวไปล้างพิษกันก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะบายบาย
วันนี้ต้องขอบคุณโปรน้องมากๆนะคะที่พามาทริปญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ถ้ามาญี่ปุ่นแล้วไม่ได้ลงออนเซ็นนี่ถือว่าไม่ได้มานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณโปรน้องมากค่ะ ที่พาให้เรามาทริปดีๆแบบนี้นะคะ
รู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ ขอบพระคุณโปรน้องมากนะคะ ถ้าไม่ได้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์โปรน้องก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ อาริกาโตโอไซมา สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย